เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็กกันนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Dragon Ball Stickman นะครับ เป็นเกม Stickman แบบรูปแบบ Dragon Ball นะฮะที่อยู่ในมือถือนะฮะก็เกม Stickman เกมหนึ่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเอารูปแบบจากการ์ตูน Dragon Ball มาใส่นะฮะก็ลองดูลองเอามาเล่นดูนะว่าจะเป็นยังไง ก็น่าสนุกดีนะฮะเป็นเกมต่อสู้นะเป็นเกมต่อสู้ เกมแนวต่อสู้ด้านข้างนะฮะ แล้วก็ เริ่มมามีตัวละครให้เลือกอยู่ทั้งหมด8ตัวนะฮะ ใช่ทั้งหมด8ตัวนอกนั้น ไปปลดล็อกเอานะฮะ โอ้เหลืออีกตั้งเยอะ โอ้ เราต้องไปปลดล็อกเอานะ มีนารูโตะด้วย ไม่ได้มีแค่ดราก้อนบอลแล้วมีนารูโตะด้วย แต่ผมอยากเล่นดราก้อนบอลเพราะนั้นก็ดราก้อนบอลไปแหละ เอานี่แล้วกัน อ๋อต้อง unlock เอาเหรอ unlock หมดเลยนี่หว่า โฆษณาโฆษณาโฆษณา โฆษณา โฆษณาอีกแล้ว โอเค อาจจะต้องไป หาวิธี unlock เอานะครับก็มาเล่นกันนะงั้นก็มาเล่นกันก่อนแล้วกัน มี PVP ด้วยนะครับ วันนี้จะต้องเป็นอีเมล name แล้วก็ password นะฮะเดี๋ยวก็ไปกรอกทีหลัง เอานี่แหละมา แป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่นะครับทุกคน โฆษณาอีกแล้วครับ
Ready. Fight.
KO.
โอเค skip ครับผม โอเค ชนะอยู่ครับ แรกๆ ก็อย่างนี้แหละ โฆษณาอีกแล้วครับ โอ้ย อย่าโฆษณาบ่อยได้ไหมเนี่ย
Ready. Fight.
นะ
KO. You win. Ready. Fight.
ตุ้มเลยครับ
You win.
โอเค ไปกันต่อเลยครับ
Ready. Fight. KO. You win.
เศรษฐีบนมือถือ สุดยอดเกมมือถือในตำนาน
Sunny, handsome, mighty. Who can resist such
Ready. Fight.
รอสักครู่นะครับ เปิดพลังครับผม
KO. You win.
เกียร์มัน ถ้าไม่กดมันจะไม่ไปให้ครับ มาโฆษณาอีกแล้ว โอเค ไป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  โอเคครับ เราไปต่อกันเลย
Ready. Fight.
KO. You win.
โอเค หน่อยแล้วกันมา
แอปวีเพย์มีเกม
Ready. Fight. KO. You win.
ว่ากันว่าเคยมีการทดลองแปลก
เกมเศรษฐีบนมือถือสุดยอด
Ready. Fight. KO.
ชนะอยู่
You win.
แอปวีเพย์มีเกมใหม่ เกมเศรษฐีบนมือ
โอเคนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน มาเล่นให้ดูซอฟๆนะครับ ก็สนุกดีอยู่ เป็นเกมต่อสู้นะครับ ก็ นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ หรืออยากให้มีคลิปอะไรอีกอยากให้เล่นเกมอะไรอีกอยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์หาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับย้ำนะครับพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับโอเคนะครับส่วนนี้ก็ bye bye ครับเย้